ครับ สวัสดีครับนะวันนี้ก็มี Isuzu Mu X มานำเสนอครับ เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า NAVI The Onyx ครับนะ ปี สองพันยี่สิบ ครับนั้นเลขไมล์แสนสามครับ กับราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับนะ โคตรถูกครับนะ คันสีขาว คันใหม่ คันนี้เพิ่งเข้ามาครับนะ ใครไวกว่าจองมาครับสำหรับคันนี้ครับนะ สวยๆอีกหนึ่งคันครับนะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน นะครับ ตลอดอายุสัญญา แปดสิบสี่ งวดครับ ดอกเบี้ยต่ำสุดครับ สองจุดสามเก้า เรามีให้เหมือนกันนะ คันนี้บอกเลยว่ายอดจัดนี้เหลือๆอยู่แล้วครับนะด้านหน้าโคตรสวยครับนะ ตัวสเกิร์ตนะ ชุดแต่งของแท้จากโรงงานครับ พร้อมกับล้อแม็กเลยนะครับนะ ของแท้จาก isuzu เหมือนกันนะครับ เป็นแม็กปัดเงาสีโทนแล้วเรียบร้อยครับ ด้านในมีจอกลางให้แล้วเรียบร้อยนะ ตัวใหม่ไม่มีนะ บอกเลยว่าตัวใหม่ไม่มี ตัว new ไม่มี แต่ตัวนี้มีจอกลางให้แล้วเรียบร้อยขนาด สิบ นิ้วนะครับ แล้วก็กล้องบันทึกด้านหน้าของแท้จาก isuzu อีกเหมือนกันนะครับ ส่วนรายละเอียดรอบคันเดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับ สวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมอยู่แล้วครับ แมนน้อยเพชรยนต์ครับ คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรี วันนี้ก็มี Isuzu Mu X ครับ เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า The Onyx นะครับ Navigator แล้วเรียบร้อย มี เอส ดี card แล้วเรียบร้อยเหมือนกันสำหรับคันนี้ครับนะ บอกเลยว่าสวยมาก คันสีขาวเพิ่งเข้ามาครับ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ ครับ เลขไมล์แสนสามกับราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับ ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสามพัน ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดซื้อได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องทำเรื่องที่กรุงเทพ เรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านพ้นอนุมัติผ่านแล้ว ผมส่งรถสไลด์ให้ด้วย คันนี้กระจังด้านหน้าลงดำนะครับนะ ลงดำตัวหน้าหล่อของเราครับนะ ของแท้จาก isuzu ครับ แล้วก็ด้านหน้ามาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ครับ daytime แบบ lightning สวยๆครับ มีไฟตัดหมอกให้แล้วเรียบร้อย พร้อมกับสเกิร์ตด้านหน้าครับนะ เป็นกาบติดกับตัวรถแบบนี้เลย แก็บระหว่างตัวกันชนแล้วก็ตัวรถนี่ไม่มีอาแน่นอน ล้อแม็กสวยๆครับ โอ้โหนะ แจ่มนะ ผมชอบล้อแม็กเขามากเลยอ่ะนะ ของตัวของตัว X Series ยังไม่สวยขนาดนี้นะ ตัวนี้พร้อมกับยางนะ ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วเรียบร้อยเป็นยาง Bridgestone อ่ะครับก็เป็นยาง Bridgestone นะ ก็ขออภัยเมื่อกี้นะลูกค้าโทรเข้านะครับนะ ยางปี ยี่สิบสาม นะ ผมพูดผิดเมื่อกี้ ยี่สิบสอง ครับนะ แล้วก็ภายในซุ้มล้อครับ การแต้มสีจากโรงงานอะไรอยู่ครบปกติ หัวน็อตอยู่ครบปกติเลยนะครับนะ สีสวยตัวบันไดสีสวยแบบนี้ครับนะครับ อาจจะมีรอยเท้าหน่อยนะครับนะว่าผมเพิ่งขึ้นไปรีวิวนะครับนะ ขึ้นไปเช็คดูว่าอะไรมีปัญหาอะไรยังไงไหมครับ แต่คราวนี้ผมตรวจสอบแล้วเดิมๆทั้งคันครับนะ กันชนด้านหน้ากับด้านหลังไม่มีการทำสีมาแน่นอน แล้วก็ตัวกระจังด้านหน้าครับ เป็นโครเมียมลงดำ ตัวหน้าหล่อตัวนี้เลยครับนะ โครเมียมลงดำแบบนี้ครับนะ ไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกด้วย แล้วก็ตัวกระจกครับอยู่ในสภาพดีรอยหินกระเด็นแทบไม่มี ไฟด้านหน้าไฟโปรเจคเตอร์ครับพร้อมกับ daytime แบบ แอล อี ดี ครับนะสีสวยแบบนี้ครับนะ กันชนด้านหน้าไม่มีอ้าแน่นอนให้ดูแกบก่อนนี่ครับนะสีสวยอีกฝั่งหนึ่งครับนะฝั่งซ้ายนะครับสันเหลี่ยมคมๆมือจับโครเมียมแล้วเรียบร้อยล้อแม็กอีกฝั่งหนึ่งครับนะก็อยู่ในสภาพดีแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ได้เป็นดิสหน้าดิสหลังแล้วเรียบร้อยครับนะการแต้มสีจากโรงงานตัวโช้คอยู่ในสภาพดีปกติครับ ครับหัวน็อตอะไรนะแจ่มๆนะเม็ดอาร์คโอ้โหนะสวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็บันไดอีกฝั่งหนึ่งก็สวยๆอีกเหมือนกันนะครับแล้วก็ด้านบนครับตัวแรกครับนะสีไม่แตกหลังคาแจ่มๆครับรอยขี้นกกัดไม่มีแล้วก็ตัวกระจกนี้ของแท้ผมเดินดูให้รอบคันแล้วตัวฟิล์มมาในขนาดประมาณหกสิบนะครับ ให้ดูสีจริงกับสีผ่านฟิล์มก่อนนะครับ เป็นของลามิน่านะครับนะอ่าสีจริงกับสีผ่านฟิล์มก็ถือว่าโอเคถือว่าสีสวยประมาณนี้เลย ครับก็ประมาณนี้เลยนะลูกค้าโทรเข้าอีกแล้วนะโอ้โหวันวันวันนี้วันที่เท่าไหร่นี่ วันที่หนึ่งถึงว่าทำไมลูกค้าเยอะจังนะแล้วก็คอนโซลสวยๆอย่างนี้ครับนะด้านในก็เป็นเบาะทรงซิกแพคแบบนี้เลยครับเป็นเบาะหนังคูลแม็กแล้วเรียบร้อยครับไม่เก็บความร้อนแล้วก็ระบายความร้อนได้เร็วครับแล้วก็คู่มือผมมาจัดเตรียมให้แล้วเรียบร้อยครับสำหรับคู่มือครับมีให้ครบเลยทั้ง Navigator ครับการใช้งานแล้วก็ตัวกระจกครับนี่นะตัวกระจกตรงนี้ครับ เป็นกระจกตัดแสง บวกกับกล้องบันทึกด้านหน้านะครับนะเดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูนะครับนี่การโชว์ของเขาก็จะโชว์ตรงนี้เลยนะตัดแสงออโต้ก็มีการใช้งานครับสามารถเชื่อมต่อกับทางโทรศัพท์ได้ดึงข้อมูลออกมาใช้งานได้นะครับนะแล้วก็มีตัวนี้ครับนะอ่าเป็นอ่า ตัวคู่มือ อุปกรณ์สะท้อนภาพจอจากสมาร์ทโฟนนะครับนะอันนี้ก็เขาน่าจะติดตั้งมาให้ลูกค้าคนเก่านะครับนะอ่าก็สวยๆอีกคันหนึ่งครับคู่มือมีให้ครบกระเป๋ามีให้ครบแบบนี้เลยนะครับแจ่มครับสวยด้วยนะครับคาน A ให้ดูหัวน็อตก่อนนี่ครับ สีไม่แตกครับแล้วก็ไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอนตัวบันไดอยู่ในสภาพดีแบบนี้เลยแล้วก็ล้อแม็กด้านหลังสวยๆคัสซีครับไม่มีการตัดแต่งหรือการต่อหรือการเชื่อมแน่นอนรถที่นี่ครับรถเกรด A ครับถ้าพบว่ามีการตัดแต่งต่อเชื่อมมาครับเพชรยนต์รับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เครื่องยนต์ไม่ใช่ของเขาเรารับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ warranty บอกเลยว่าเหลือๆอยู่แล้วสำหรับคันนี้แค่รถปี สองพันยี่สิบ นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวล้อครับนะโอ้โหนะดิสสีสวยแล้วก็รอยปีนฟุตบาทแทบไม่มีนะครับตัวเนี้ยเป็นเป็นรถ ppv นะไม่ใช่ suv นะ เป็นโครงสร้างด้านล่างเป็นโครงสร้างกระบะแต่ถ้าเทียบกับ fortuner ตัวนี้จะนุ่มกว่านะครับนะตัวนี้จะนุ่มกว่าก็ถือว่าทำมาดีนะสำหรับช่วงล่างของ มิวเอ็กซ์ ตัว หนึ่งจุดเก้า The Onyx ครับนะสวยๆอีกหนึ่งคันแล้วก็กันชนด้านหลังก็เป็นสีเดียวกับตัวรถไม่มีผ่านการทำสีมาแน่นอนกล้องหลังโคตรโคตรชัดผมบอกเลยว่าโคตรชัดนะแล้วก็ในส่วนของป้ายทะเบียนนะสวยๆแบบนี้ครับขออนุญาตเปิดด้านในครับนะอ่านะตัวของ มิวเอ็กซ์ ครับนะเวลาการเก็บเบาะแถวที่สามนะเขามีสามแถวนะครับแล้วก็มีหน้าจอให้ด้วยให้แล้วเรียบร้อยนะ จอกลางครับพร้อมกับลำโพงซ้ายขวานะก็หึมแน่นอนนะครับแล้วก็วิธีเก็บเบาะแถวที่สามครับนะดึงเชือกครับแล้วก็ผลักไปด้านหน้านะครับ เอาลงแบบนี้เลยนะครับถ้าเป็น Fortuner เขาจะเป็นแบบแขวนนะแต่ถ้าเป็น มิวเอ็กซ์ กับ pajero แล้วเขาจะเก็บแบบนี้เลยนะครับนะก็ให้ความกว้างขวางยิ่งขึ้นนะแล้วก็มีถาดรองให้แล้วเรียบร้อยนะถาดรองตรงนี้แล้วก็มีที่เก็บของให้นะครับ มีที่เก็บของให้ก็ถือว่าทำมาดีครับล็อกโดยแม่เหล็กนะครับแล้วก็ชุดแม่แรงอุปกรณ์อยู่ครบคันไหนไม่มีบอกผมเนี่ยผมจัดการให้ด้านหลังครับมีช่อง เอ ซี สิบสองโวลต์ครับให้มาหนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับให้ถือว่าให้มาเร็วนะ มีไฟลิ้นพันกัน มีไฟให้ด้วยนะครับนะก็สามารถใช้งานได้ปกติมีที่จับขึ้นแอร์แบ็กครับนะคานซีมีมาให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะครับนะที่วางแก้วสวยๆ ความปลอดภัยจัดเต็มแน่นอนครับนะแล้วก็ประตูด้านหลังครับหัวน็อตสีไม่แตก หัวน็อตสีไม่แตกแบบนี้เลยแล้วก็ไล่ขึ้นมาครับนะอาจจะมีฝุ่นเยอะหน่อยนะครับนะรถเพิ่งเข้ามาแต่สภาพบอกเลยว่า เกรด A ครับห้าดาวด้วยนะเกรด A ห้าดาวเลยนะครับสำหรับคันนี้ผมให้ สิบเต็มสิบครับ ลูกค้า จัดนะครับจองมานะจองมาใครจองมาไวกว่าได้ก่อนนะครับส่วนข้อของแถมอะไรพวกนี้ข้อเสนอพิเศษนะอยากได้ก็บอกผมมานะครับ ก็สันเหลี่ยมก็คมๆแบบนี้เลยนะครับนะ เป็นขาวมุกนะครับเป็นขาวมุกตัวซุ้มครับนะสีสวยแบบนี้ครับนะสีไม่ซีดนะครับ อ่าล้อแม็กสีสวยแล้วก็คัสซีอีกฝั่งหนึ่งนะครับไม่ตัดไม่ต่อครับ ถามว่ามีการพ่นสนิมไหมมีการพ่นสนิมมาแล้วเรียบร้อยครับนะสำหรับรถคันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับนะสำหรับคันนี้นะครับนะด้วยความกว้างของเขานะด้านหลังก็ถือว่ากว้างขวางเลยตัวเบาะนั่งสบายแน่นอนครับเป็นเบาะซิกแพคหนังแบบนี้นะไม่เก็บความร้อนครับนะพร้อมกับหน้าจอกลางครับโอ้โหขนาดสิบนิ้วมีลำโพงให้ซ้ายขวาครับนะแอร์สามแถวแล้วเรียบร้อยครับความเย็นเย็นฉ่ำแน่นอนแล้วก็ในส่วนของตัว เต้ารับครับนะไฟบ้านครับ เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์ครับให้มาสองร้อยยี่สิบแอมป์แล้วก็ด้านข้างครับนะหนึ่งแอมป์สองแอมป์ครับเป็น ยู เอส บี สำหรับชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับชาร์จโน้ตบุ๊กชาร์จอะไรได้เร็วแน่นอนนะสำหรับคันนี้ตอบโจทย์สุดแล้วครับแล้วก็คอนโซลอะไรตรงกลางอยู่ในสภาพดีเลยนะครับนะสำหรับรถคันนี้ครับแจ่มๆสีสวยนะครับนะเบาะด้านหน้าครับนะฝั่งคนขับครับปรับระบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับนะแล้วก็ในส่วนของประตูครับกระจกหน้าต่างนะครับออโต้ฝั่งคนขับครับ central lock มีมาให้กระจกปรับไฟฟ้าเข้าไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยพร้อมกับหมวดล็อกความเร็วครับลงที่ลาดชันมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับ auto run ครับแล้วก็ cruise control ครับล็อกความเร็วนะพวงมาลัยสามก้านสีสวยตัวพวงมาลัยอยู่ในสภาพดีเลยนะครับนะถือว่าแจ่มถือว่าสวยนะโอ้โหเบาะด้านหน้าบอกเลยว่าสวยแจ่มมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับนะ อ่า มา ขออนุญาตเหยียบเบรกสตาร์ทครับ อ่านะครับ มาครับนะก็ประมาณนี้เลยนะครับนะก็เป็นอ่าเลขไมล์ครับนะแสดงที่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตรครับนะก็ถือว่ากับราคานี้ก็ถือว่าเหมาะสมนะครับนะ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสามพัน เองนะครับผ่อน หนึ่งหมื่นสามพัน ได้ขับ มิวเอ็กซ์ อ่ะได้ขับรถ ppv นะถือว่าสุดยอดนะครับ รายได้เป็นสองเท่าของค่างวดซื้อได้เลยนะครับนะ สองหมื่นห้าพัน ขึ้นนะซื้อได้เลยคนเดียวจบด้วยเครดิตเกินปีนะครับนะทำงานเกินปีมาหาผมครับแล้วก็นี่ครับจุดวางพระจุดวางอะไรแดชบอร์ดไม่มีเลยนะผมแนะนำให้เอาผ้ามาใส่นี่ดีกว่าหาอะไรมาลองนิดนึงนะครับนะเพราะว่าผมเคยขับตัว ดีแม็ก อยู่นะครับก็เอาผมก็เอาผ้าใส่นี่แหละนะครับก็ไม่ต้องไปวางอะไรให้คอนโซลมันเสียนะครับแล้วก็หน้าจอครับนะของแท้มี Navigator ให้แล้วเรียบร้อยครับนะภายในตัวเครื่องเล่นก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธอะไรได้ปกติเลยนะครับตัวแอร์อยู่ในสภาพดีปกติครับนะแล้วก็ตัวปลดล็อกเกียร์ว่างครับเป็น shift lock มีให้เรียบร้อยไม่ต้องหาอะไรไปแทงเลยครับนะแค่เป็นกลุ่มปุ่มกดล็อกแบบนี้นะเบรกมือสีสวยมีที่วางแก้วให้แล้วเรียบร้อยครับ ภายในก็กว้างขวางนะ คู่มือมีครบ แอร์แบ็กมีครบอย่างเงี้ยหาที่ไหนได้ครับนะสภาพพวงมาลัยให้ดูก่อนนะ สวยโอเคครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับ ครับก็ในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับนะก็เป็นสี่สูบสิบหกวาล์วครับนะเป็น isuzu ดี ดี ไอ ครับนะตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบม้าลื่นปื๊ดป๊าดแน่นอนอัตราการประหยัดน้ำมันไม่ต้องพูดถึงครับนะตัวเครื่องยนต์ของเขา หนึ่งจุดเก้า ลิตรครับโคตรประหยัดนะแล้วก็แบตเตอรี่ครับเกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้มันจะเป็นต้องรอสองปีแล้วก็ค่า ซี ซี เอ ไม่ได้เซ็นมาตรฐานผมเปลี่ยนให้เหมือนกันคานข้างคานหน้าหม้อน้ำครับน้ำไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมแล้วก็ตัว nameplate บอกเลยว่าตัวเลขคมชัดแจ๋วแบบนี้ครับ นะสีสวยรอยน้ำมันเยิ้มไม่มีครับนะการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบแล้วก็หัวน็อตนี่ไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอนแล้วก็สันเหลี่ยมนี่ก็คมๆอีกหนึ่งคันครับนะสีสวยคันนี้นะครับ สวยอ่ะนะอยากได้สักคันเลยสำหรับผมนะครับก็ตัวเครื่องยนต์บอกเลยว่า สุดๆแล้วครับนะใครเป็นสาวก isuzu นี่จะรู้ดีอยู่แล้วครับนะเป็นเครื่องยนต์เดียวกันกับตัว ดี แม็กซ์ นะครับก็ถือว่าทำมาดีทำมาโอเคนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ครับสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนะครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆในเซิร์ฟนี้วันนี้แมนน้อยก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ